วันนี้ยุ่งเพราะว่าอิหยังอะ ไปฟักหลอก ปิดฝักหลอก มันก็คือทำความสะอาดรังไหม กินบักม่วงแก้วินก่อน วินฝักหลอก ใครว่างมานะจ๊ะ เยอะมาก
หลงเอ้ย
มาช่วยหน่อยจ้ะ เบิ่งฝักหลอกซีโอ หลายคักบ่ หลายคักบ่ คุณ มีแต่งามๆ ผู้ใดอยากกินดักแด้ก็มาเด้อ มาสาวเอา อยากกินก็มาสาวเอาจ้ะ วันนี้ฉันก็จะทำแค่สองด้งพอ สองกระด้ง เดี๋ยวจะมีคุณแม่เพลินมาช่วย ช่วงเที่ยงนะจ๊ะ ช่วงเที่ยงคุณแม่จะมาช่วยทำความสะอาดรังไหม นี่งามงาม เห็นบ่ ไหมงามงาม เอาไปเฮ็ดซิ่นไหม อันนี้ก็คือวิธีการสาวนะจ๊ะ สาวไหม นี่ เนี่ย ซีโอ ผู้ใดใส่ส่งลายช้างบ่ล่ะ ไหมสวยๆ โลละ 1,700 นะจ๊ะ แม่นบ่แม่ โล 1,700 เนาะ มาเด้อ วันนี้ยุ่งจ้ะ ไม่ว่าง งานเข้า งานซีโอเข้า งานปิดฝักหลอก สับบักม่วงแก้ง่วง ผู้ใดมาเด้อ